ผักเต็มเพีย
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้แม่หมอนอยู่ตลาดเด้อจ้า มาตลาดเช้าเซโน มาแม่ค้า
แม่ค้า มาเด้อ ซื้อมะเขือเด้อ
สิเลาะก่อน
10,000 กีบ อันนี้ 5,000 กีบ
เออ อันนั้น 5,000 กีบ มะเขือ 5,000 กีบบ่ มะเผ็ด 5,000 กีบบ่ บ่ได้แล้วสิมะเผ็ดนะ 10 แล้วสิมะเผ็ดนะ จักสิซื้อหยัง เออ หมากหุ่งเฮ้ย เบิ่ง เออ เด้ มีอยู่ด้วยแนวสิซื้อนี่ ขายแนวใด เอาเบิ่งดู
เอาสิซื้อหมาก
ฮะ
เจ้าดอก 15
หน่วย 15 ใช่ป่ะคะ
แม่น หมากหุ่งมื้อมันสิแพง สิได้ปลาอยู่พุ่น
เออ แพงเลยเนาะ หมากหุ่งเลยเนาะ
แพงเด้อหมากหุ่ง
หน่วย 15,000 กีบ 15,000 กีบจ้า
5,000 เอาตื่มอันนี้น้ำใจให้เพิ่นเด้อ
เออ เอาตื่ม เออ
ตื่มให้ตำเด้อนี่เด้อ
ตื่ม ซื้อซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ซอยน้องซอยนุ่ง ซอยลูกซอยหลานมาแล้วก็
อุดหนุน
อวยกล้องมาทางนี้ก่อน
โชคดี โชคดีปีใหม่
เต็งสิซอยหยังโต
เฮงๆ เฮงๆ
เต็งซอยมะเขือโตนะ
โดย
อ่ะ เต็งซอยมะเขือโตถุงหนึ่ง ถุงเท่าใด
10,000 เลย
10,000
โดย
เออ
เฮงๆ ปีใหม่เด้อ
เบิ่ง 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 เต็งได้มะเขือขาวๆ นี่ เอาถุงนี่ ถุง เบิ่งถุงนี่ เออ มะขาวไปนั่นแหละ เออ เออ เอาไปนั่นแหละ ซอยมะเขือ 10,000 กีบพี่น้อง
ใจขอบใจพี่น้องเอ้ย เฮงๆทุกคนเด้อ
โอเค เออ พันผมหงอกตีสะเลกเผิ่งบ่ เต็งกะมักคือกันได้เลขเผิ่ง เต็งกะมักคือกัน เอาป้าไว้นี่ก่อนเฮ้ย เต็งเลาะก่อน จะมาจังสิเอานำ ไปพี่น้อง เลาะไปนำกัน เลาะตลาด บ่ได้ซอยหยังเด้ออีหล่า บ่ได้ซอยหยัง มื้อหน้าก่อน ทางนี้ก็คือกัน ใส่บ่มีใส่บ่
ไส้อ่อน
เฮ้ย ใส่ใส่บ่มี หมดแล้ว
มีแต่ไส้ตัน
อยากได้ไส้เมือปิ้ง
โดย
เลาะก่อน เลาะก่อน เลาะมาทางไหน เลาะไปนำกันพี่น้อง ตลาดเช้าเซโน
เป็นโล โล 10,000 กีบเลย
บ่ สิเอาพอได้อันนั้น กินตำบักหุ่งนี่นะ
จะ 5,000 เนาะ
เบิ่งจักต้น 5,000 นี่
เออ ใส่โลด
จักต้น เอา 5,000 นั่นแหละ 5,000 กีบพี่น้อง 10 บาท ผัก 10 บาทเบิ่งเลยค่ะ เต็มถุง ไปพี่น้อง เลาะไปนำกัน
สลัดเด้อแม่เด้อ ของ 5,000 เด้อ
ซื้อแล้ว <laughs> เอ้ย กินมื้อวานหมากม่วง หยุดก่อนมื้อนี้ กินแล้วอีหล่ะ ซื้อมื้อวานนี่เด้ เขาเอิ้นหน่อไม้หยังอันนี้
หน่อหวาน
มันหวาน หวาน เออ เคยกิน
เออ หน่อเดียวโลเดียว ก็ได้สิแกงบ่
ก็แม่นแท้นะ มันมีอยู่ กอหน่อไม้อยู่เฮือนนั่น มีแต่แกงอยู่ เลาะก่อน <laughs> เออ บ่เอา กันเลาะก่อน ทางนี้ก็เบิดแล้วผักเพิ่นนะ ไปพี่น้องเลาะไปนำกัน ตลาดเช้าเซโน
243
น้ำเต้า นี่เท่านี้แหละ บ่อนสุดตลาดอันนี้ก็สวยเลย สวยแล้วเขาก็เลิกขึ้นเมือนำแน่ได้พี่น้องเอ้ย นานี่นาผัก ผักถืก เออ ตังสาย เอา 5,000 หาตัวมีฮากเลยเด้อ จะได้ไปปลูก เอาตัวมีฮาก เอาตัวซื่นๆ เลยเด้อ ตัวแห้วบ่เอาเด้ เออ สิไปฝังไปเหน็บเมี้ยน ใบมันก็กิน ฮากมันก็ปลูก เอาล่ะ ซื้อผัก เลาะต่อ นี่สะออนแต่มะม่วงอันนี้เลยเนาะ นี่ว่ามันสุกก็เรื่อง เออเฮ้อ โลเท่าไหร่มะม่วงสุก หึ 30 มันบ่ใช่ อันมะม่วงโตมันดิบหันมันสุกนี่แม่นบ่ ม่วงนี่นะ เออ หั่นนะ ซื้อมะม่วงก่อนพี่น้อง สองหน่วยก็ได้โลหนึ่งแล้วบ่จักอันนี้ เนาะ
แม่น ถ้าหน่วยใหญ่ก็ได้
เออ หน่วยใหญ่นะ สองหน่วยก็โลหนึ่งแล้ว เบิ่ง เบิ่ง ซื้อมากินกับข้าวก่อน เอา โอ้ยโอ้ย ลงเลยเด้อตัวนั้น ตัวนี้ โอ้ย บ่ ก้นมันบ่งาม หาก้นงามๆ ก่อน ฮะ เบิ่ง จับมันขึ้นมาให้ข่อยเบิ่งดูค่ะ มันงามบ่ มันบวมเด้ มันนั่นบ่ ข่อยจับข่อยวางเพิ่นเด้อ เออ คือตัวนี้ปุ่มๆ นี่
ขายได้ม่วง
มาเบิ่งค่ะ
โล 15 อันนี้โล
ติดเบิ่งสองหมากค่ะ
อันนี้โล 20
ฮอดโลบ่ฮะ
อันนี้โล 30
ฮอดบ่
แม่น โลหนึ่ง
พอดีโลบ่ฮะ
โดย 30,000
สองหมาก เอา โอเค เอานั่นแหละ ซื้อมะม่วงสุกพี่น้อง เอาละ
30,000 กีบ
30,000 กีบโลหนึ่ง ใบ 20 หมดบ่ หรือติดใบ 50 นำบ่ มันคือกันได้ ใบ 20 กับใบ 50 ตั้งแต่ลงอยู่เรื่อยได้ <laughs> มันคือกัน บ่ได้เอาหยังล่ะ ไป ออกเมือบาดนี้ ออกเมือ แม่นอนคักแท้ สำบ่เบิ่งหยังนะ
ขายดับขายดีเฮ้อเอ้ย
ขายดีโพดบ่ ขายดีจนเหงานอนบ่
แม่น ขายดีๆ
เครื่องขายเพิ่น
ขาย
แม่อุ่นเด้อพี่น้อง เสี่ยวแม่มอน จังซั่นแหละ จังได๋เฮ้ย ของค้าของขาย แม่น เส้นก็บ่ได้หยังมากินดอก สิออกเมือแล้ว
น้ำพวงนั่นค่ะว่าอัดไม่ได้
นี่พี่จังเขาบอกสิบ่เขาบอกอัด
ขอเบิ่ง ขอเบิ่งก่อน
ออกไปพี่น้อง ออกซอยนี้ มาเฮ้ย จับให้เต็งหน่อยเฮ้ย เต็งบ่มีมือ หนักแล้วนี่ หิ้วออกไปหารถนี่ คือกัน คือกัน เฮงคือกันเด้อ มื้อนี้วันที่ 16 ให้ถืกเลขเด้อมื้อนี้เด้อ ถืกเลขสามโตเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> รุ่นแรก มื้อนี้รุ่นแรก
30 ไปสักพักอีกเด้อ
มาใส่ของแม่มาดู ตัวหนักละบาดนี้ ไปพี่น้องออกไปบาดนี้ ไปออก
แรงหนูนัวหวานๆ เด้อ
บ่ เออ สั่นเลยสิโอนให้สิ
ผักหวานพี่น้อง มีผักหวาน เห็ดบด เห็ดบด แกงใส่ผักติ้ว เอ้า อ้าว ได้ยังแดง <laughs> อ้าว หัวพานหัวยังอันนี้ โอ้ งัวน้อย บรรยากาศ กระแต ออกมาข้างนอก บรรยากาศข้างนอกเด้อพี่น้อง พวกรถไถสิจอดอยู่หั่น ตลาดเซโน บรรยากาศข้างนอก ซื้อน้ำมะพร้าวกินก่อน น้ำมะพร้าวนี่ละ เอาถุง 15 เด้อ น้ำมะพร้าวพี่น้อง บรรยากาศข้างนอก ออกมาข้างนอก ถุง 15,000 15,000 กะ 20 กว่าบาทพี่น้อง 25 บาทนี่แหละ นี่ก็ขายสิ้น สิ้นไหม 95,000 กีบ ตัวนั้น 110,000 งามบ่พี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ เอาของมาใส่รถเลย โอเค บาย